Samsung Galaxy A ห้าสิบสาม ห้า จี เผยภาพเรนเดอร์แรก ลุ้นเปิดตัวเร็วๆนี้กับหน้าจอ Refresh Rate หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิรตซ์ Super AMOLED และกล้อง หกสิบสี่ ล้านพิกเซล Redmi เค ห้าสิบ Pro และ Pro Plus หลุดสเปคเพิ่มเติมจัดเต็มด้วยชิปเซ็ต Snapdragon แปดร้อย Series กับกล้อง หนึ่งร้อยแปด ล้านพิกเซล การชาร์จที่เร็ว หกสิบเจ็ด วัตต์ และลำโพง JBL Samsung Galaxy Tab เอส แปด Pro บนฐานข้อมูล Geekbench แล้ว ใช้ชิปเซ็ต Snapdragon แปดเก้าแปด รันด้วย Android สิบสอง สวัสดีครับกลับมาอัปเดตข่าวสารดีๆ ทาง ไอ ที เป็นประจำแบบนี้ทุกวันในช่วงเช้า ในเวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาทีในข่าวสารดีๆ ทาง ไอ ที ครับ แต่ก่อนชมข่าวสารนั้นฝากเพื่อนกดถูกใจ กดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe ช่องของเราด้วย เพื่อจะไม่พลาดข่าวสารที่มาอัปเดตแบบนี้เป็นประจำทุกๆวันนะครับ มาที่ข่าวแรกครับ ล่าสุดมีเบาะแสเกี่ยวกับโทรศัพท์มือถือรุ่นอัปเกรดในซีรีส์ A นะครับ อย่าง Galaxy A ห้าสิบสาม ห้า จี มีมาพร้อมกับภาพเรนเดอร์ดีไซน์ออกแบบมาใหม่นะครับ ชัดเจน พร้อมกับการคาดการณ์ว่าจะมีการเผยโฉมในเร็วๆนี้ด้วย จากภาพจะเห็นได้ว่าตัว Samsung Galaxy A ห้าสิบสาม ห้า จี มีการดีไซน์โดยรวมเนี่ยคล้ายกับรุ่นก่อนหน้านี้ด้วยหน้าจอเจาะรูนะครับ กล้องหน้าแบบ Infinity O Display พร้อมกับกล้องหลัง สี่ ตัว บริเวณมุมบนซ้ายครับ นูนออกจากตัวเครื่องเล็กน้อย สำหรับจุดที่ต่างจากรุ่นก่อนหน้านี้นะครับ ก็คือขอบของตัวเครื่องด้านหลังเนี่ยไม่ลงโค้ง แต่จะแบนราบนะครับในระดับเดียวกันทั้งหมดเลย ทั้งนี้นะครับยังไม่มีข้อมูลสเปคของ Galaxy A ห้าสิบสาม ห้า จี มากมายนัก ซึ่งคาดว่าจะมีหน้าจอเป็น Super AMOLED ที่รองรับ Refresh Rate ที่สูง หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิรตซ์ พร้อมกับกล้องหลังความละเอียด หกสิบสี่ ล้านพิกเซล ทั้งนี้ก็ต้องมาติดตามกันต่อไปนะครับ คาดว่าจะมีเบาะแสเพิ่มเติมในส่วนนี้ออกมาอย่างแน่นอนครับ มาต่อกันที่ข่าวที่ สอง ครับ มีรายงานว่า Xiaomi กำลังพัฒนา Redmi เค ห้าสิบ นะครับ แถมเริ่มมีข่าวคราวออกมาบ้างแล้วนะครับว่าตอนนี้เนี่ยจะมีสเปคประมาณไหนอะไรยังไงนะครับสื่อต่างประเทศ Digital Chat Station แหล่งข่าวหลุดจากประเทศจีนเจ้าเก่าได้มีการเปิดเผยสเปคของสมาร์ทโฟนรุ่นดังกล่าว อย่าง Redmi เค ห้าสิบ Pro แล้วก็ Pro Plus ออกมานะครับ ว่าเขาจะมาพร้อมกับหน้าจอแบบขอบโค้ง ใช้งานเป็นหน่วยประมวลผล Snapdragon Series แปดร้อย นะครับ แบตเตอรี่ขนาดใหญ่ การชาร์จที่เร็ว หกสิบเจ็ด วัตต์ นอกจากนี้ยังมีกล้องความละเอียด หนึ่งร้อยแปด ล้านพิกเซล มอเตอร์กันสั่นแบบ X เอ ไอ ซี นะครับ แล้วก็ลำโพงสเตอริโอปรับจูนโดยแบรนด์เสียงระดับโลกอย่าง JBL สำหรับหน้าจอและก็ชิปเซตหน่วยประมวลผลคาดการณ์ว่าจะมาพร้อมกับหน้าจอ AMOLED ชิปเซตเป็น Snapdragon แปดแปดแปด หรือ แปดเจ็ดศูนย์ ตัวท็อปนะครับ ในตัว Redmi เค ห้าสิบ Pro Plus จะใช้เป็น Snapdragon แปดเก้าแปด อย่างไรก็ดีข้อมูลในข้างต้นยังไม่มีการยืนยันเป็นทางการนะครับ เพราะนั้นหากมีข้อมูลมากกว่านี้อัปเดตอีกแน่นอน ปิดท้ายด้วยข่าวคราวของแท็บเล็ตกันบ้างนะครับ เมื่อ สาม สัปดาห์ที่แล้วเนี่ยเจ้าพ่อข่าวหลุดนะครับในต่างประเทศได้ออกมาพูดถึงนะครับภาพ render ของตัว Galaxy Tab เอส แปด ที่สร้างขึ้นมาโดยอ้างอิงจากข้อมูลของเขานะครับที่ OnLeaks เนี่ยช่วยมาในเรื่องของภาพ render ล่าสุดมีความคืบหน้านะครับเพิ่มเติมเกี่ยวกับตัวแท็บเล็ตระดับ high-end ของ Samsung นะครับได้มีการเผยผลทดสอบบน Geekbench นะครับโดยระบุว่าแท็บเล็ตตัวนี้จะใช้เป็น Snapdragon แปดเก้าแปด ไม่มีผิดโผล่นะครับ แล้วก็ให้ แรมมา แปด กิก มาพร้อมกับ Android สิบสอง ประเด็นที่น่าสนใจก็คือตัวชิปเซ็ต Snapdragon แปดเก้าแปด ที่มีโครงสร้าง ซี พี ยู ความเร็วสัญญาณนาฬิกาที่สูงตามข่าวลือเนี่ยเริ่มจากแกนหลักเป็น Cortex เอ็กซ์ สอง นะ แล้วก็ Cortex เอ เจ็ดหนึ่งศูนย์ ซึ่งทำความเร็ว สองจุดห้า กิกะเฮิรตซ์ จำนวน สาม แกน ซึ่งมันเป็นหน่วยประมวลผลนะครับ ทั้งนี้เนี่ยคาดการณ์ว่าตัว Samsung นะครับจะเปิดตัว Galaxy Tab เอส แปด ใน สอง โมเดล ก็คือรุ่นที่ใช้เป็นชิปเซ็ต Snapdragon แปดเก้าแปด แล้วก็ Exynos สองสองศูนย์ศูนย์ ควบคู่กันไปเลย ส่วนกำหนดการเปิดตัวอย่างเร็วที่สุดเนี่ย ก็น่าจะมีในงาน Galaxy Unpacked ช่วงเดือนกุมภาพันธ์ปีหน้านะครับ เปิดตัวพร้อมกับ Galaxy เอส ยี่สิบสอง Series นั่นเอง แล้วก็จะมีในเรื่องของระบบ One ยู ไอ เวอร์ชันใหม่เวอร์ชันสี่ บน Android สิบสอง อยู่ด้วย ช่วงนี้นะครับก็จะเป็น Android สิบสอง แอล ก็อยู่ในขนาด Beta สาม ด้วยนั่นเอง ก็มารอดูกันนะครับ แท็บเล็ตตัวนี้จะมีการเปิดตัวในวันที่ แปด กุมภาพันธ์นะครับ นี่คือการคาดการณ์เนาะ และทั้งหมดนี้นะครับก็คือข่าวสารดีทั้งหมดที่มาอัปเดตกันในช่วงเช้าวันนี้นะครับ ก่อนจากกันไปอย่าลืมกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กันนะ กด Subscribe เพื่อตามข่าวสารดีๆรีวิวดีๆและคอนเทนต์ของเราต่อไปช่องเรามี Facebook Fanpage แล้วผมทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้เข้าไปกดไลค์กันด้วยนะสำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วก็มาอัปเดตข่าวสารดีๆแบบนี้ได้ใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ บ๊ายบาย